เรื่องราวในวันนี้ จะขอนำเกร็ดชีวิตบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจ ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายพระป่าที่ทุกคนรู้จักกันดี มาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องที่จะเล่านี้ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยฟัง และจินตนาการไม่ออกว่า ภาพลักษณ์ของแม่ทัพธรรม พระอริยสงฆ์ที่เราคุ้นเคย จะมีบางช่วงของชีวิต ที่เป็นเหมือนกับปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราท่าน เรื่องแรกเป็นเรื่องที่สมัยหลวงปู่มั่นท่านยังครองเพศฆราวาสอยู่ หลายคนอาจไม่ทราบว่า สมัยยังเป็นวัยรุ่นก่อนหน้าที่ท่านจะบวชและกลายมาเป็นแม่ทัพธรรมนั้น ท่านเคยเป็นหมอเพลงมาก่อน และมีชีวิตที่สนุกสนาน น่ารื่นเริงเหมือนกับวัยรุ่นธรรมดาเช่นกัน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านเคยเล่าให้บรรดาศิษยานุศิษย์ฟังตามที่ปรากฏในหนังสือประวัติหลวงปู่มั่น ที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้บันทึกไว้ ซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่าคนคนหนึ่งสามารถจะพัฒนาตนเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ จากคนที่มีนิสัยร่าเริง สนุกสนานเฮฮาในคราวที่เป็นฆราวาสได้กลายมาเป็นผู้ที่มีความสำรวมในกิริยาวาจา เป็นผู้เคร่งครัดเอาจริงเอาจังในธรรมวินัย มีข้อวัดปฏิบัติที่งดงามหลังจากการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างอุกฤษในคราวที่เป็นเพศบรรพชิต ในหนังสือประวัติหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวท่านบันทึกไว้ว่า บางครั้ง เวลาว่างหรือโอกาสดีๆ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็มักจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง ซึ่งโดยมาก มักสนุกขบขันและน่าหัวเราะทั้งนั้น ในเรื่องนี้เองก็เช่นกัน สมัยหลวงปู่มั่นท่านเป็นฆราวาสกำลังแตกหนุ่ม ท่านเคยเป็นหมอลำหมอเพลง คราวหนึ่งท่านขึ้นไปขับลำทำเพลง ประชันกันกับหญิงสาว ซึ่งเป็นนักประชันที่มีชื่อคนหนึ่งในงานใหญ่ มีคนไปในงานนั้นนับเป็นพันๆ ท่านนึกสนุกขึ้นมา ก็ขึ้นไปบนเวทีขอประชันเพลงกับหญิงคนนั้น หรือท่านอาจมีใจรักชอบเขาหรือไม่ก็ไม่อาจทราบได้ จึงเกิดความฮึกหาญขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึง หญิงนั้นก็ยินดีเป็นคู่แข่งกับท่าน พอเริ่มประชันกลอนยังไม่ถึงไหน ท่านก็เป็นฝ่ายแพ้กลอนเขาเข้าไปสองสามกลอนแล้ว แต่พอดีมีเทวบุตรมาโปรดไว้ทัน คือในงานนั้นท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์จันสิริจันโท ซึ่งเวลานั้นท่านก็เป็นฆราวาสและอยู่ในวัยหนุ่มเช่นเดียวกันเพียงแต่อายุแก่กว่าท่านอาจารย์มั่นได้ไปในงานนั้นด้วย และได้ฟังท่านอาจารย์มั่นซึ่งเป็นชายหนุ่มกับหญิงสาวคนนั้นขับเคี่ยวกันในเชิงกลอนต่างๆท่านเจ้าคุณอุบาลีเห็นท่าไม่ได้การเพราะฝ่ายเราคือท่านอาจารย์มั่นแพ้เขาไปหลายกลอนแล้ว ถ้าตกดึกไปกว่านี้คงจะลงเวทีไม่ได้แน่ อาจจะถูกหญิงสาวคนนั้นหามลงแบบไม่มีหน้าติดตัวลงมาเลยเพราะหญิงสาวนั้นเป็นนักต่อสู้มาหลายเวทีแล้ว ส่วนคนของเราเพิ่งจะเริ่มขึ้นเวทีแล้วก็ใจป้ำฮึกหาญสำคัญตนโดดขึ้นสู้กับเสือโคร่งใหญ่ลายพาดกลอน แม้จะเป็นเสือตัวเมียมันก็มีเขี้ยวเต็มปากพอตัว แต่เสือเราแม้จะเป็นเสือตัวผู้แต่ฟันน้ำนมก็เพิ่งจะออกมาไม่กี่ซี่ ขืนให้สู้ต่อไปเสือตัวเมียต้องถลกหนังมันเข้าตลาดแน่ๆ คราวนั้นท่านว่า อ้ายมั่นนี่มันไม่รู้จักเสือมันนึกว่าแต่สาวๆเท่านั้นแต่มันไม่รู้จักตาย เราต้องเข้าช่วยเอาหนังมันไว้ก่อนครั้งนี้ ไม่เช่นนั้นหนังมันจะเข้าตลาดแน่นอน พอคิดแล้วก็โดดขึ้นเวทีพร้อมกับกล่าวว่า อ้ายมั่นอ้ายหา กูเที่ยวตามหามึงแทบตาย แม่มึงตกเรือนสูงๆลงมากองอยู่กับพื้นจะตายหรือยังก็ไม่แน่ใจเลยพอกูโผล่เข้าไปจะช่วย เขาก็ใช้ให้กูมาเที่ยวตามหามึงตั้งแต่วันๆจนป่านนี้ กูตามหามึงแทบตายข้าวก็ยังไม่ตกท้องเลยกูจะเป็นลมตายอยู่เดี๋ยวนี้ ทางอ้ายมั่นตกตะลึง หญิงสาวก็ตกตะลึงในอุบายไปตามๆกัน ฝ่ายอ้ายมั่นอดไม่ได้รีบถามขึ้นมาทันทีว่า แม่กูเป็นยังไงวะอ้ายจัน ฝ่ายอ้ายจันที่กำลังทำเป็นอิดโรยจะเป็นลมตายอยู่บนเวทีก็พูดว่า กูคิดว่าแม่มึงตายแล้วส่วนกูกำลังจะตายด้วยทั้งหิวข้าวทั้งเป็นลม พอจบคำอ้ายจันก็ฉุดแขนอ้ายมั่นทำท่าลากกันลงมาจากเวที ท่ามกลางคนเป็นพันๆ ตกตะลึงพลึงเพลิดไปตามๆกัน แล้วก็พากันออกวิ่งผ่านฝูงคนไปอย่างรีบด่วน พอพ้นผ่านหมู่บ้านนั้นไปแล้วอ้ายมั่นถามซ้ำอีกอย่างกระหาย อยากทราบเป็นกำลังว่า แม่กูไปทำอะไรถึงได้ตกเรือนขนาดกองกับพื้นเล่า ฝ่ายอ้ายจันตอบว่า กูเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุชัด พอมองเห็นและจะวิ่งเข้าไปช่วย เขาใช้ให้วิ่งตามหามึง กูวิ่งมานี่ จะไปรู้เรื่องละเอียดละอออย่างไรเล่า เท่าที่มึงดูบ้างแล้วแม่กูพอจะตายไหม อ้ายมั่นถามอย่างกระวนกระวาย อ้ายจันตอบว่า ตายหรือยังอยู่ เราจะไปดูเองอยู่ขณะนี้ยังไงล่ะ แต่พอเลยหมู่บ้านไปไกล อ้ายจันจึงเปลี่ยนกิริยาอาการทุกอย่างเสียใหม่ แล้วบอกกับอ้ายมั่นโดยตรงว่า แม่มึงไม่ได้เป็นอะไรหรอก ที่กูทำท่าอย่างนั้น กูทนดูมึงติดกลอนอียายเมียมึงคนนั้นไม่ไหว กลัวมันจะถลกหนังมึงไปขายตลาด ซึ่งเป็นการขายหน้ากู และขายหน้าบ้านเราว่าอ้ายมั่นสู้ผู้หญิงไม่ได้ ให้เขาเปิดผ้าลบลายเล่นเหมือนเสือตายแล้ว กูจึงได้คิดอุบายหลอกมึงและหลอกอียายเมียมึงให้มันตายใจ และให้ชาวบ้านเชื่อถือได้ว่ามึงยังไม่หมดประตูสู้ แต่ต้องหนีไปเพราะเหตุสุดวิสัย แล้วฉุดมึงหนีเพื่อไม่ให้ใครเขาจับพิรุธได้ แม้อียายเมียคู่แข่งมึงก็เห็นอดตกตะลึงไปตามอุบายอันแยบคายของกูไม่ได้ มันต้องสนใจฟังและมองตามพวกเราด้วยความตกใจ แสนสงสารแม่มึงและมึงไปตามเรา เห็นไหม อุบายกูช่วยมึงออกจากนรกผู้หญิง คราวนี้มึงว่าแยบคายดีพอใช่ไหม พออ้ายจันพูดจบลง อ้ายมั่นอุทานว่า อ้ายหานี่ทำกูถึงขนาดนี้เทียวนะ กูกำลังคันฟันห้ำหั่นกับมันอย่างสนุกสนาน มึงมาฉุดกูออกจากถ้วยลาบ แหม มึงทำกูอย่างถนัด กูไม่ได้นึกเลยไอ้จัน กูอยากคืนไปซ้ำมันอีก เอาหนังเข้าตลาดในคืนวันนี้จนได้ อ้ายจันตอบว่า โธ่ มึงจะตาย กูช่วยชุบชีวิตไว้ได้แล้ว มึงยังกลับทำท่าอวดเก่งอยู่อีก เดี๋ยวกูจะผลักหลังกลับคืนไป ให้อียายเมียมึงเอาเนื้อขึ้นเขียงเสียในคืนนี้ไม่ดีหรือ อ้ายมั่นออกท่าว่า ที่กูทำท่าติดกลอนมันบ้าง พอให้มันได้ใจไปหน่อยนั้น เพราะกูเห็นมันเป็นผู้หญิง พอตกดึกกูก็มัดมันเข้ากระสอบ เอาไปขายกินอย่างหวานๆยังไงล่ะ มึงยังไม่รู้อุบายกู เป็นอุบายเสือหลอกลิงเลย อ้ายจันพูดว่า ถ้ามึงเก่งจริงดังที่คุยโม้ เพียงกูคิดอุบายนิดหน่อย ฉุดมึงขึ้นจากนรกผู้หญิงมึงยังตกตะลึง ทั้งจะร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าเมียมึง อย่างไม่คิดอายว่าตัวเป็นผู้ชายเลย แล้วใครจะชมมึงว่าฉลาด พอจะเอาอียายเมียมึงเข้ากระสอบล่ะ กูคิดเห็นแต่มันจะมัดมึงโยนลงเวทีต่อหน้าคนจำนวนพันๆเท่านั้น มึงอย่าคุยโม้ไปมาก รีบสาธุอุบายเมตตากูที่มีต่อมึงดีกว่า ไอ้แพ้ผู้หญิง สุดท้าย คืนนั้นทั้งอ้ายจันทั้งอ้ายมั่นเลยไม่ได้ดูงานตามความคาดหมายไว้ เพราะเรื่องนี้เป็นสาเหตุให้ต้องออกจากงาน ฟังนักปราชญ์ทั้งสองโต้กัน แม้สมัยท่านยังเป็นฆราวาสก็ยังรู้สึกว่าน่าฟังมาก ถึงแม้จะเป็นเรื่องโลกโลก แต่ก็เป็นเชิงของคนฉลาดพูดกัน จึงเป็นที่ซาบซึ้งจับใจในอุบายที่แสดงออกทุกๆประโยค ฟังแล้วทำให้เพลินใจ ประหนึ่งเหมือนว่าท่านกำลังสนทนากันอยู่ต่อหน้าเราฉะนั้น เรื่องของท่านทั้งสองโต้กันยังมีอีกมาก แต่เห็นว่าเท่าที่กล่าวมา ก็พอจะเป็นคติแก่พวกเราพอสมควร อุบายของท่านทั้งสอง แสดงให้เห็นได้ชัดว่า มีเค้าแห่งความฉลาดมาแต่เป็นฆราวาส ฉะนั้นเวลามาบวชเป็นพระ ท่านจึงเป็นจอมปราชญ์ทั้งสององค์ในสมัยปัจจุบัน อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าในวันนี้ คือในครั้งหนึ่งนั้น หลวงปู่มั่นเองก็ปรารถนาอยากจะสึกจากความเป็นพระเช่นกัน คงในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ หลวงปู่มั่นท่านยังเป็นพระบวชใหม่ อายุพรรษาราวสี่พรรษา ขณะนั้นท่านพำนักปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโล ที่วัดเลียบเมืองอุบล ซึ่งหลวงปู่เสาท่านเป็นสมภารอยู่ หลวงปู่มั่นในขณะนั้นท่านเป็นพระหนุ่มที่เริ่มต้นภาวนา จิตใจของท่านยังคงโลดแล่นคึกคะนองตามธรรมชาติของคนวัยหนุ่มโดยทั่วไป จิตใจยังไม่สนิทแนบแน่นในทางธรรม ท่านเกิดอยากจะลาสิกขาไปครองเพศฆราวาสเป็นกำลัง สุดที่จะหักห้ามจิตใจไว้ได้ หลวงปู่มั่นจึงตัดสินใจเตรียมเสื้อผ้าและเครื่องใช้สำหรับฆราวาสไว้พร้อม รอโอกาสเหมาะ จึงได้จัดขันดอกไม้ธูปเทียนตามประเพณีเข้าไปแสดงความประสงค์จะขอลาสิกขากับหลวงปู่เสา จะเป็นด้วยบุญบารมีของหลวงปู่มั่นที่จำเป็นจะต้องได้บำเพ็ญตน เป็นพุทธสาวกที่สามารถประกาศสัจธรรมได้อย่างกว้างขวาง หรือด้วยการที่หลวงปู่เสาจะสามารถหยั่งรู้จิตใจและอนาคตของศิษย์ หรือด้วยองค์ประกอบทั้งสองอย่างก็สุดจะคาดเดา เมื่อหลวงปู่มั่นเข้าไปบอกความประสงค์จะขอลาสิกขา ปรากฏว่าหลวงปู่เสาไม่ได้กล่าวคำทัดทานเลยแม้แต่น้อย ท่านพูดด้วยน้ำเสียงสงบเย็นตามอุปนิสัยของท่านว่า ถ้าท่านจะลาสึกก็สึกได้ ไม่ห้ามไม่หวง แต่ผมจะขอร้องและแนะนำท่านสักอย่างว่า การที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาเช่นนี้ เป็นของยากเหลือเกิน ฉะนั้นเมื่อเราได้ลาภอันประเสริฐที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดเป็นลูกผู้ชาย ได้บวชครองผ้ากาสายะของพระพุทธองค์อันบริสุทธิ์เช่นนี้แล้ว ขออย่าได้ละโอกาสอันดีงามนี้ให้ล่วงเลยไป โดยปราศจากประโยชน์เลย การได้มาบวชมาประพฤติธรรมเป็นบารมีของเรา เราอาจจะยังไม่ถึงพร้อม จึงยังไม่สามารถทำให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานได้ แต่ก็ช่วยอบรมบ่มนิสัยในทางที่ดีงามให้แก่เราได้พอสมควร ในโอกาสที่ท่านจะสึกหาลาเพศออกไปนี้ ผมอยากจะขอร้องให้ท่านบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่สักเจ็ดวัน เพื่อเป็นการสร้างสมบารมีให้เกิดเป็นอุปนิสัยติดตามตนไป ไม่ว่าจะไปทำอะไร จะได้มีชีวิตที่รุ่งเรืองสดใส ในช่วงเจ็ดวันก่อนสึกนี้ ขอให้ท่านปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ขยันเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีให้เต็มที่ ระมัดระวังปิดประตูทวารทั้งหมดให้เป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา ใช้ความเพียรให้เต็มที่ เพราะเป็นโอกาสสุดท้ายของท่านที่จะทำ ถ้าออกไปครองเพศฆราวาสแล้ว ไม่สามารถประกอบความเพียรเช่นนี้ได้ โดยการครองเพศฆราวาสนั้นมันวุ่นวาย ต้องต่อสู้ดิ้นรน จะหยุดนิ่งไม่ได้ โอกาสทำความเพียรของฆราวาสจึงยากแสนยาก ไม่เหมือนอยู่ในเพศบรรพชิตเช่นนี้ ในช่วงเจ็ดวันสุดท้ายของการเป็นพระนี้ จึงขอให้ท่านเร่งความเพียรให้เต็มที่เถิด ถือธุดงควัตรสิบสามให้เคร่งครัดที่สุด ฉันเอกาเป็นวัตร ถือเนสัชชิก ไม่นอนทอดกายตลอดวันคืน และการเข้าเยี่ยมป่าช้าเป็นต้น ขอให้ท่านทำตามคำขอร้องของผมอย่างเคร่งครัด เมื่อครบเจ็ดวันแล้ว เราค่อยมาพูดเรื่องการลาสึกกันใหม่ เมื่อหลวงปู่เสากันตสีโล แนะนำหลวงปู่มั่นลูกศิษย์ของท่านแล้ว หลวงปู่มั่นท่านมีความดีใจมาก เพราะความหวังที่จะได้สึกมาเป็นฆราวาสลอยมาอยู่แค่เอื้อม เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นเอง หลวงปู่มั่นจึงตกลงรับปากกับครูอาจารย์ท่านอย่างแข็งขัน คือทำความเพียรให้เต็มที่เพื่อแลกกับการสึก หลังจากนั้นหลวงปู่มั่นก็กราบลาไปเร่งทำความเพียรอย่างเต็มที่ หวังแต่เพียงเพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยต่อไปทั้งในภพนี้และภพหน้า ตามคำที่ท่านอาจารย์ใหญ่บอก ส่วนหลวงปู่เสา ท่านก็เร่งทำความเพียรของท่านอย่างไม่หยุดหย่อน คือทุกวัน หลังฉันภัตตาหาร ท่านจะปลีกจากหมู่คณะ ไปบำเพ็ญเพียรที่โบสถ์วัดร้าง จนถึงเวลาเย็นจึงกลับวัดตามปกติ เมื่อครบกำหนดเจ็ดวันตามสัญญา ท่านก็เรียกหาหลวงปู่มั่นเข้ามาพบ แล้วก็ถามความสมัครใจว่าจะสึกหรือไม่ ถ้าต้องการจะสึกก็จะสึกให้ พร้อมกันนั้น หลวงปู่เสาก็พูดในเชิงปรารภว่า สมณะหรือนักบวชที่แท้จริง ต้องเป็นผู้ขวนขวายหาที่สงบเพื่อประกอบความเพียร ชำระจิตใจของตน เพื่อทำให้ถึงที่สุดแห่งความทุกข์ แล้วท่านก็บอกความประสงค์ของท่านว่า ท่านจะออกธุดงค์แสวงวิเวกไปทางภูหล่น ที่นั่นมีภูเขายาวเป็นเทือกโอบล้อมอยู่ มีถ้ำอยู่หลายแห่ง เป็นที่สงบสงัดเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนา หลวงปู่เสาบอกว่าท่านจะอยู่ที่ภูหล่นสักระยะหนึ่ง ต่อจากนั้นก็จะออกวิเวกไปเรื่อยๆ ไม่มีที่กำหนดหมาย สุดแต่ความพอใจและสมควรแก่สถานการณ์ หลวงปู่มั่นรู้สึกตื่นเต้นดีใจที่พระอาจารย์ของท่านบอกความประสงค์เช่นนั้น ประกอบกับช่วงเจ็ดวันที่ท่านเร่งประกอบความเพียรอย่างเต็มที่ ถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด เกิดความมั่นใจในทางธรรมมากขึ้น หลวงปู่มั่นได้พิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต หาแก่นสารแท้จริงไม่ได้ ไปหลงยึดถือเอาสิ่งไม่เป็นแก่นสารมาเป็นสาระ จึงได้พากันเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะทุกข์อยู่ร่ำไป ไม่มีที่สิ้นสุด คิดแล้วชวนสลดสังเวชเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ท่านจึงล้มเลิกความคิดที่จะสึก และตัดสินใจด้วยตัวท่านเองว่า จะขออยู่ปฏิบัติธรรมในเพศบรรพชิต อย่างมอบกายถวายชีวิต ไม่ขอสึกอีกต่อไป ก็เป็นอันว่าหลวงปู่มั่นท่านไม่ได้ลาสิกขา และปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุถึงความเป็นผู้พ้นทุกข์จากภัยในวัฏฏะสงสาร กลายมาเป็นแม่ทัพธรรมดังที่เราท่านทั้งหลาย ได้ประจักษ์กันในปัจจุบัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตบางช่วงบางตอนของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายพระป่าที่ทุกคนรู้จักกันดีที่ได้นำมาเล่าให้กันฟังครับ